สวัสดีครับพ่อวิทย์นะครับ วันนี้เราทำซุปฟักทองแบบครีมนะครับ ส่วนผสมทั้งหมดมีดังนี้นะครับ ฟักทอง แครอท หอมใหญ่ กระเทียม เริ่มต้นด้วยการหั่นฟักทองนะครับ เราจะ เอาไส้ออกแล้วก็ปอกเปลือกนะครับ ต่อไปเราจะหั่นฟักทองเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะครับ วิธีการหั่นนะครับ นี่นะครับฟักทองที่เราหั่นเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะหั่นหอมใหญ่นะครับ เราจะปอกเปลือกก่อนนะครับ ต่อไปเราจะเป็นการหั่นนะครับ ให้เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะครับ การหั่นในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับหอมใหญ่ที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ แครอทนะครับ เราจะทำการหั่นและปอกเปลือกนะครับ ต่อไปเราจะเป็นการหั่นแครอทนะครับ ให้เป็นสี่เหลี่ยมเต๋านะครับ ดูวิธีการหั่นนะครับ แครอทที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ เราเอาหม้อใส่น้ำนะครับ เราจะเอาฟักทองเทใส่เลยนะครับ แครอทนะครับ หอมใหญ่นะครับ เราทุกอย่างรวมกันแล้วเราจะเอานำไปตั้งไฟนะครับ เราตั้งไฟนะครับ เราจะทิ้งให้มันเดือดนะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ใช้ได้แล้วนะครับ นี่นะครับของเราต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการใส่ของครับ เราจะใส่กระเทียมลงไปก่อนนะครับ ตักอย่างใส่นะครับ เราจะทำการปั่นนะครับ เปิดเครื่องปั่นนะครับ ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ ของเราก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ เราเอาหม้อมาตั้งไฟนะครับ ให้พอเดือดก็ใช้ได้แล้วนะครับ เพราะทุกอย่างมันสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับของเราก็เสร็จแล้วนะครับ น่าทานไหมครับ อย่าลืมลองเอาไปทำดูนะครับ ถ้าชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ขอบคุณครับ